บ้านหลังโต พ่อบีม-แม่ออย ตัวอ่อนลูกแฝดยังเหลือ ลูกคนที่ 5 หน้าตาจะเป็นยังไง บ้านหลังโต พ่อบีม-แม่ออย เผยแล้วท้องสามีเมื่อไหร่ สำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวี และภรรยาคนสวยออยอติพร และเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฮอตสุดๆ ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ หลังมีลูกแฝดน้องพีน้องทีและเมื่อไม่นานมานี้ เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารักอย่างน้องอัยวา น้องอัญญา เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆ แถมอาเฮียฝาแฝดน้องพีน้องทีก็ยังหลงรักน้องสาวสุดๆ ล่าสุดทางด้านผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ตัดคลิปของบีมกวีตอนที่ไลฟ์สดโดยงานนี้ ทางด้านบีมกวีช็อตฟีลภรรยา หลังถามอยากเห็นหน้าลูกคนที่ 5 ไหม แล้วเห็นหน้าลูกสาวฝาแฝดน้องอัยวา น้องอัญญา โดยทางด้านบีมกวีได้บอกว่าน้องอัญญาปากจมูกตาเขารับกัน แต่ตอนนี้แก้มเขาเยอะซึ่งทางด้านหมามิออย เลยได้ถามว่าอยากรู้ไหมว่าอีกคนหนึ่งที่อยู่ในตู้เย็นหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งทางด้านบีมกวีสวนกลับทันควันว่าไม่อยากรู้ไม่เอาพอแล้ว ก่อนที่ทั้งคู่จะขำลั่นกันออกมา หนุ่มบีมเผยว่ายังเหลือตัวอ่อนแต่ขอพอแค่ลูก4 คนอย่าแบกอะไรให้หนักกว่านี้ พอแล้วครับไม่รู้ว่ารู้กันไหม จริงๆยังมีตัวอ่อนเหลืออยู่แล้ว ออยด้วยความเป็นแม่เขาก็ไม่อยากให้ตัวอ่อนแช่อยู่แต่ผมรู้สึกว่าเอาหน้าแค่นี้ก่อน คือเลี้ยงลูกสมัยนี้มีความอะไรหลายๆอย่างทั้งเรื่องการเงินเวลาความพร้อมต่างๆโรงเรียนผมรู้สึกว่าแม่เขาเสียสละมากๆอยู่แล้ว ก็ให้เขาได้อย่างที่เขาตั้งใจ ตอนนี้ก็ครบพอจากที่เราตั้งใจไว้แล้ว เราอย่าเพิ่งแบกอะไรให้หนักกว่านี้ ยังไม่ได้ทำหมดครับไม่ได้ทำอยู่แล้ว เพราะว่าคิดว่าด้วยวิธีธรรมชาติก็จะยากแล้ว และผมคงไม่ไปซุกซนที่ไหนคิดว่าอย่างนั้นเชื่อมั่นในตัวเอง หลังจากที่ต้องเข้าห้องคลอดกับคุณแม่มาแล้ว ล่าสุดทางพ่อบีมได้ลงภาพคู่น้องไอวาเรียกว่าน่ารักมากๆ และทำเอาพี่ๆแฟนคลับมาคอมเมนต์มากมาย เช่น คนนี้สวยแน่นอนแววมาแต่เกิดยิ้มสวยทะเลนทะเลนรูปนี้เหมือนพี่พับพีมากกกกแฝดพ่อพี่พับพีน้องไอยวาคนสวย เอ็นดูคนนี้แฝดพับพีใช่ไหมแก้มเริ่มมาแล้วลูกน้องไอยวาหน้าเหมือนพ่อไปเลยค่ะภาพนี้ไอยวายิ้มแล้วเหมือนพี่ชายสุดแสบพับพีเลย น่ารัก